สวัสดีครับ วันนี้แนะนำการย่อลิงก์นะครับ ใครที่มีกลุ่ม Open Chat นะครับ แล้วลิงก์มันยาว อยากย่อลิงก์นะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไป คัดลอกนะครับ คัดลอกลิงก์คำเชิญครับ กดคำว่าเชิญครับ แล้วเราก็ไปกดคำว่าคัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์นะครับ ลิงก์ของ Open Chat นะครับ จะยาวมากนะครับ เราจะล่อย่อให้มันสั้นลงครับ สวยๆนะครับ อันดับที่ 2 เมื่อเราคัดลอกแล้วนะครับ เราไปที่โน้ต นะครับ ในโน้ต ของแต่ละกลุ่มนะครับ ไปหานะครับ โปรแกรมนะครับที่ชื่อว่า ย่อลิงก์นะครับ ให้สั้นลงนะครับนี่ตัวนี้ครับ ย่อลิงก์ให้สั้นลงนะครับ ตัวนี้มันจะมาคู่กับการตัดต่อรูปภาพนะครับ ตัดต่อรูปภาพเรากดไปดูได้นะครับ ใน YouTube ตรงนี้ครับ คลิปสอนนะครับ ซึ่งโค้ชนิกรสอนไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ครับ เปิดดูได้ครับ ของโค้ชนิกร
วิธีการตัดพื้นหลังด้วยแอป remove.bg นะครับ เราก็เข้า เบราว์เซอร์
นี่ครับ นี่คือคลิปนะครับ ของโค้ชนิกรทำไว้ในการตัดต่อพื้นหลังรูปภาพนะครับ เข้าไปได้ครับ แต่วันนี้ เราจะมาย่อลิงก์ที่ยาวนะครับของ Open Chat กดเข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้เลยครับ หลังจากที่เราได้การคัดลอก ลิงก์คำเชิญเข้ากลุ่มของ Line Open Chat นะครับ มันจะยาวครับ แต่ Line กลุ่มธรรมดาไม่ยาวนะครับ แต่ถ้าเป็น Open Chat จะยาวครับ เราเลื่อนมานะวาง cursor ตรงนี้ครับ แล้วก็กดวางนะครับ 1 2 3 กดวาง มันจะมาทั้งลิงก์เลย เห็นไหมครับ ลิงก์ยาวมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีคำอธิบายด้วยนะครับว่า นะเพื่อเชิญชวนให้เข้ากลุ่ม Open Chat เห็นไหมครับ ยาวมากเลยนะ แต่เราไปย่อนะครับ โดยการเอาเฉพาะภาษาอังกฤษครับ ไปติ๊กตรงนี้ครับ เอา cursor มาไว้ตรง HTTP นะครับ HTTPS นะครับ แล้วก็ลบ ภาษาไทยออกให้หมดเลยครับ กดลบ ลบ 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 ให้หมดเลยครับ ให้มันเหลือเริ่มต้นนะครับ ที่ HTTPS นะครับ แต่มันก็ยังยาวอยู่เห็นไหมครับ มันยังยาวอยู่นะครับ เวลาไปเชิญนะครับ มันยาวมากเลยนะครับ เราจะย่อนะครับ โดยเริ่มต้นให้เหลือแค่ HTTPS นะครับ แล้วก็กดย่อเลยครับนะตรงปุ่มนี้ครับ ด้านล่างนี้ครับ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะกลายเป็นลิงก์ตัวนี้ครับ เหลือสั้นๆเลยครับ เหลือสั้นแค่นี้เองครับ กด Copy เลยครับ กด Copy เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ Copy ครั้งหนึ่งนี่เสร็จแล้วครับ ออกเลยครับ เราได้แล้วครับ เราไปวางครับทีนี้ วางลิงก์ห้องนี้เลยครับ ไปเอาลิงก์มานะครับ จากห้อง ที่เราต้องการจะ คัดลอกย่อนะครับ แล้วไปวางครับ ไปวางที่ไหนก็ได้นะครับ ไปวางที่ไหนดีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างให้วางให้ตัวเองก่อนครับ ถ้าใครมีไลน์ของตัวเองก็ไปวางนะครับ กดวางตรงนี้ครับ 1 2 3 วางปุ๊บเห็นไหมครับมันจะสั้นๆสั้นๆนะก็กดส่งได้เลยก่อนจะส่งนะครับถ้าส่งไปจะเป็นแบบนี้เลย นะครับ เราก็ สามารถแต่งคำพูดได้ก่อนนะครับ นี่ก็กดนะครับ เชิญเข้าห้อง สอน เข้าห้องกลุ่ม อะไรก็พิมพ์ไปครับ ห้องกลุ่มสอนงานก็พิมพ์ไปนะครับตามที่เราตั้งไว้นะครับ ก่อนที่เราจะกดส่งนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะได้ลิงก์นะครับนี่กลุ่มสอนงานนะครับใครกดเข้าไปตามลิงก์สั้นๆนี้นะครับ เพราะปกติลิงก์ Open Chat มันจะยาวนะมันจะยาวแบบนี้เลย นี่ลิงก์ Open Chat จะเป็นยาวแบบนี้เลยครับ นี่ Open Chat จะยาวแบบนี้เดี๋ยวจะย่อยาวๆอย่างเงี้ยครับ เราเข้าไปในกลุ่ม Open Chat นะครับแล้วก็ย่อให้มันเหลือแค่นี้ครับสวยไหมครับนะ พอกดปุ๊บนะก็จะเข้าไปตามหน้า ลิงก์นะหน้าเว็บเลยครับ หน้า Open Chat ที่เราตั้งไว้นะครับตามกลุ่มที่เราดึงไว้นะครับ ง่ายๆครับลองเอาไปฝึกทำดูนะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ